สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ใหม่ก็จะพาเพื่อนๆมาเรียนรู้วิธีการปลูกมันสำปะหลังด้วยรถไถกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูถึงข้อดีข้อเสียนะคะในการปลูกมันด้วยรถไถว่าเขามีข้อดีและข้อเสียยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ไปด้วยกันในคลิปนี้เลยนะคะเพื่อนๆ
อันนี้สาธิตการปลูกนะคะ โดยคุณต๋อมซีอองนะคะ ครั้งแรกกับการ ปลูกมันโดยใช้รถไถนะคะเพื่อนๆ รถไถปลูกมันนะคะ อ่า ก็จะหยอดมันไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ อืม หยอดมัน นี่รถไถ อันนี้นะคะ วิธีการปลูกมัน ปลูกมันแข่งกับฝนเลยนะคะเพื่อนๆ ฝนกำลังตกนะคะตอนนี้ เอ่อถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะคะ ฝนตกใส่ปลูกมันแล้วก็ฝนตกใส่ด้วยนะคะ นี่ นี่ผ่านไป นะคะ คุณใช้ใช้คนขับรถไถหนึ่งคนนะคะ แล้วก็
คนช่วยหยอดท่อนมันอีกหนึ่งคนรวมแล้วสองคนนะคะเพื่อนๆสำหรับการปลูกมันแบบนี้เนาะ
อ่า แล้วก็เดี๋ยวพอคุณตอบมาใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวใหม่จะ พาเพื่อนๆดูใกล้ๆเลยว่าวิธีการปลูกเขาเป็นยังไงนะคะ
สำหรับ ข้อดีของการใช้รถไถปลูกมันสำปะหลังข้อแรกนะคะก็คือว่ามันจะสามารถประหยัดเวลาประหยัดแรงงานนะคะก็เพราะว่าตรงเนี้ยจะใช้คนงานน้อยมากเลยนะคะเพื่อนๆก็คือจะใช้เฉพาะคนขับรถไถแล้วก็คนช่วยหยอดท่อนมันเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ข้อดีข้อที่สองก็คือเราไม่ต้องตัดท่อนพันธุ์ไว้เป็นท่อนๆนะคะก่อนที่เราจะปลูกนะคะเพราะว่าในรถไถเนี่ยก็คือว่าเขาจะมี เครื่องจักรนะคะมีเครื่องปลูกมันที่สามารถตัดท่อนมันให้ได้ขนาดความยาวเท่ากับที่เราต้องการเลยนะคะแล้วก็เขาก็จะปักของเขาเองนะคะ โดยที่เราไม่ต้องใช้คนปักนะคะ การปลูกมันสำปะหลังด้วยรถไถนะคะถึงจะมีข้อดีเยอะแยะมากมายนะคะเพื่อนๆแต่ก็ยังมีข้อเสียอยู่ก็ข้อเสียข้อแรกนะคะก็คือ คนหยอดท่อนมันนะคะ ถ้าหากว่าเราหยอดท่อนมันไม่ทัน เราอาจจะพลาดนะคะ หยอดสลับหยอดเอาทางปลายของท่อนมันนะคะ ลงไปแล้วก็ปลูกสลับได้นะคะ เมื่อเราปลูกสลับเอายอดของมันนะคะ ปลูกปักลงไปในดินนะคะ ก็จะทำให้มันไม่งอกนะคะ แล้วก็ไม่ไม่โตนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ข้อเสียข้อที่สองนะคะ ถ้าหากว่าพื้นที่ปลูกของเพื่อนๆเนี่ยเป็นดินแข็งเกินไปนะคะ ท่อนมันก็จะไม่สามารถที่จะปักลงดินได้อย่างสม่ำเสมอนะคะ บางต้นก็อาจจะล้มลง แล้วก็เราต้องเสียเวลาในการไปซ่อมมัน ปลูกมันใหม่อยู่ดีนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือจะเป็นข้อเสีย เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยจะใช้รถไถในการปลูกมัน เพื่อนๆจะต้องเตรียมไว้สองอย่างนะคะ ก็คือหนึ่งก็คือคนหยอดมัน คนหยอดท่อนมันเนี่ยต้องเป็นคนที่หยอดเร็ว แล้วก็ทันกับที่รถไถเขาตัดท่อนมันนะคะ แล้วก็ อันที่สองก็คือจะต้องเตรียมพื้นที่ดินของเรานะคะ ให้เป็นดินร่วนซุยนะคะ มีการไถแล้วก็มีการปั่นให้ละเอียดนะคะ เพราะว่าเวลาที่ปักท่อนมันลงไปในดินนะคะ ท่อนมันก็จะปักได้ดีแล้วก็ไม่ล้มนะคะ ดังนั้นไม่ว่าเราจะปลูกพืชชนิดไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวหรือว่าพืชเศรษฐกิจนะคะเพื่อนๆ เราจะต้องอาศัยความเชี่ยวชาญนะคะ ความชำนาญอาศัยประสบการณ์นะคะ ในการปลูกด้วยตัวเราเองนะคะ เราถึงจะรู้ปัญหาแล้วก็จะแก้ปัญหาได้อย่างถูกจุดนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ไหมก็มีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็เมื่อปลูกมันเสร็จแล้วไหมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงนะคะ ว่าปลูกแล้วผลผลิตเป็นยังไงบ้างนะคะ หรือว่าปลูกแล้วผลการเจริญงอกงามของมันสำปะหลังแปลงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็รอติดตามชมในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ